เสียงอ่าน status จากเพจ Dungttin วันที่ 17 กันยายน 2564 เนื้อหา มือถือเป็นอุปกรณ์ก่อกรรมด่วน บาปบุญสำเร็จได้หลากหลายด้วยมือถือเครื่องเดียว กระดิกนิ้วง่ายๆไม่กี่ที ผลอาจใหญ่หลวง ยิ่งกว่าพยายามพูดในห้องประชุมใหญ่ หลายๆอาทิตย์เสียอีก ยุคไอที นับว่ามีความเสี่ยงสูงสุดเหนือกว่ายุคไหน เทียบแล้วต้องเกิดตายเป็นร้อยเป็นพันชาติกว่าจะสะสมกรรมได้หลากหลายพิสดารเท่ากับชาตินี้เพียงชาติเดียว ปัจจุบันบุญบาปสำเร็จได้เร็วรี่ โอนเงินทำบุญแป๊บเดียวโกงเงินคนได้มากๆแป๊บเดียว ขอแค่เข้าไปในโซเชียลแบบใดแบบหนึ่ง ที่คนเขากำลังชุมนุมเสวนากันเยอะๆ คุณอาจเตือนสติคนให้เขาเลิกหลงผิดได้เรือนร้อย แต่แค่ข้ามวันคุณอาจใช้ความห่ามเฉพาะกาล พูดพล่ามไร้สาระ หรือทิ้งบอมบ์คำด่าโดนๆ ให้จิตคนนับพันหรือเผลอๆมากได้ถึงแสน หม่นหมองเป็นอกุศลกันได้ถ้วนหน้า ระดับความเข้มข้นของกรรมขึ้นอยู่กับว่าทำให้เกิดแรงกระทบกับคนจำนวนเท่าไหร่ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิตั้งศรัทธาไว้ว่าผลแห่งวจีกรรมมีจริง ชาตินี้จะเป็นชาติที่คุณมีอุปกรณ์ช่วยผลิตกรรมดี สะสมบุญเป็นกองภูเขาเหล่ากาไม่จำกัด ผู้ก่อกระแสความเยือกเย็นนานไปย่อมมีจิตใจเยือกเย็น สงบราบคาบผาสุก ยอดแห่งภูเขาบุญที่คุณยืนอยู่นั้น ย่อมพ้นนรกพ้นเดรัจฉาน พ้นเปรตมาได้สบายๆ ก่อนจะสูงให้ถึงสวรรค์หรือลุล่วงถึงนิพพานไหม ก็ขึ้นอยู่กับใจจะพ้นแรงดึงดูดของอุปทานความเป็นมนุษย์กิเลสหนาไปได้ไกลเพียงใด ผู้ก่อความวุ่นวายนานไปย่อมมีจิตใจที่วุ่นวาย ปั่นป่วนเหมือนพายุ และผลในระยะยาวคือจะต้องตกอยู่ในภัยอันตราย ทั้งขณะมีชีวิตและหลังจากหมดชีวิตแบบมนุษย์ เคยทำแต้มลบสร้างอกุศลจิตไว้มากดวงประมาณใด ชีวิตข้างหน้าก็ต้องถูกห่อหุ้มด้วยความมืดคลุ้มประมาณนั้น วจีกรรมที่เกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะให้ผลเร็วและแรงเสียยิ่งกว่าวจีกรรมที่เกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงเสียอีก ใช้อินเทอร์เน็ตยกย่องวิธีคิด วิธีใช้อารมณ์แบบไหน เราก็เจอผลสะท้อนแบบนั้น โปรดติดตามเพจ Dungttin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ